ล่าสุดนะครับก็ปรับตัวลดลงไปหลายตลาดเลยนะ
ค่ะ
เริ่มจากดาวโจนส์นะที่ปรับลดลงไป 2 จุดนะครับตอนนี้อยู่ที่ 13,717 จุด NASDAQ นะครับลดลงไป 41.25 จุด ขณะที่ S&P 500 ลดลงไป 4.60 จุดนะครับฟากฝั่งยุโรปนะฮะ FTSE 100 ลอนดอนลดลงไป 8.50 จุดนะครับอยู่ที่ 6,152 จุด CAC 40 ปารีสนะครับลดลงไป 14.50 จุด แล้วก็ DAX เยอรมนีนะครับบวกขึ้นมา 7.50 จุดนะฮะมีเยอรมนีที่ปรับบวกขึ้นมาได้นะ
ค่ะ
ส่วนตลาดหุ้นเอเชียนะครับ บ่ายวันนี้นะครับนิกเกอิโตเกียว ตอนนี้บวกขึ้นมาแล้วนะครับ136 จุดครับอยู่ที่ 1623 จุด Straits Times สิงคโปร์ครับบวกขึ้นมา 16.46 จุดฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับลดลงไป 59 จุดเวสเตไต้หวันลดลงไปเช่นเดียวกันครับ 48 จุดตอนนี้อยู่ที่ 7,695 จุดนะครับคอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียครับบวกขึ้นมา 6.59 จุด ปิดท้ายที่คอมโพสิตตลาดหุ้นโซลตอนนี้อยู่ที่ 1,963.82 จุดลดลงไป 16 จุดกว่าๆนะครับขณะที่ค่าเงินบาทครับเช้าวันนี้อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะฮะจากเมื่อวานนี้ที่ปิดตลาด ที่ 29 บาท 74 สตางค์ถึง 29 บาท 78 สตางค์นะครับเช้าวันนี้เปิดตลาดอยู่ที่ 29 บาท 83 สตางค์ถึง 29 บาท 85 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนี่นะฮะ
ค่ะก็เริ่มอ่อนค่าแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้แข็งค่าที่สุดในรอบ 17 เดือนตามติดกันที่ราคาทองคำดีกว่านะคะดูราคาทองคำแล้วใครจะทยอยรับนี่ก็ต้องดูดีๆนะคะว่าโอกาสทองจะลงไปมากกว่านี้มีอีกไหมดูกันที่เส้นสีแดงนะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาราคาทองในตลาดโคเม็กซ์นั้นที่ว่าลงมาแล้วเนี่ยยังไม่เท่า spot ตอนนี้นะคะเพราะว่าล่าสุด spot ทองคำนั้นถูกกดลงมานะคะยืนที่ระดับ 1,700 ขออภัยค่ะ 1,678 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะราคาทองนั้นถูกดันให้ลงมาอยู่ที่ตอนนี้รอทดสอบแนวรับที่ 1,650 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะต้องจับตาดูว่าจะลงไปลึกกว่านี้ไหมนะคะที่แน่ๆทองบ้านเราลงมาแล้ว100 บาทค่ะทองคำแท่งรับซื้อ 23,700 ขายออก 23,800 รูปพรรณรับซื้อ 23,361 ขายออก 24,200 บาทค่ะตามติดที่เส้นเด็กเลยนะคะบวกขึ้นมาได้ช่วงเช้านี้ 8 จุดยืนที่ 1,447.47 จุดค่ะมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้านี้ 25,000 ล้านบาทในขณะที่ MAI ขึ้นมา 7 จุดยืนที่ 444 จุดค่ะมูลค่าการซื้อขาย 1,477 ล้านบาทมาดู 10 อันดับหลักทรัพย์กันนะคะ KTB มาแรงเลยนะคะบวกขึ้นมา 5% เช้านี้ค่ะ 23 บาท 10 สตางค์แล้วนะคะตามมาด้วย PTTGC นะคะตอนนี้ถ้าหากไปดูในบทวิเคราะห์ของเซ็ตเฮจะเห็นเลยว่า 10 บริษัทหลักทรัพย์แนะนำให้ซื้อเป้าราคาอยู่ที่ 84 บาท 34 สตางค์นะคะโดยโบรกเกอร์ส่วนใหญ่มองว่า PTTGC นั้นเริ่มฟื้นตามธุรกิจของปิโตรเคมีนะคะล่าสุดเช้านี้บวกขึ้นมาอีกบาท 25 สตางค์ยืนที่ 79 บาท 25 สตางค์ค่ะ บริษัท MDX นะคะขึ้นมา 11% เลยยืนที่9บาท60 สตางค์นะคะ ตอนนี้ธุรกิจก็เริ่มที่จะเตรียมรับรู้รายได้ในอนาคตเกี่ยวกับธุรกิจพลังงาน พลังน้ำในน้ำงึมนะคะกว่ามูลค่า 30,000 ล้านบาท ก็คาดการณ์ถึงโอกาสของธุรกิจที่เติบโต โดยโบรกเกอร์หลายโบรกก็ให้ราคาเป้าหมายเป็นตัวเลข 2 หลักนะคะ ตามติดมาด้วยบริษัทของ True ค่ะ ขึ้นมา 85 สตางค์หลังจากที่ก่อนหน้านี้ย่อตัวลงไปนะ ก่อนหน้านี้ย่อตัวลงไปนะคะ ตอนนี้ยืนที่5บาท95 ตังค์ค่ะ ท็อปขึ้นมาประมาณ 2% กว่าๆนะคะยืนที่ 73บาท75 สตางค์ Q House สูงที่สุดในรอบ 16 ปีนะคะ คาดการผลประกอบการเติบโตต่อเนื่องจนถึงปีนี้ ขึ้นมาอีกประมาณ 3% ยืนที่3บาท32 สตางค์เอสโซค่ะ ตอนนี้พยายามที่จะยืนแนวต้านที่ 12 บาทให้ได้นะคะ ขึ้นมา 40 ตังค์ยืนที่ 11บาท70 สตางค์ค่ะ BTS วันนี้ขึ้น XD นะคะ ลงไปแล้วมีแรงเทขายมานะคะ ประมาณ5 สตางค์ยืนที่7บาท45 สตางค์ส่วน CPALL ราคาก็ยังคงวิ่งต่อเนื่องเลยขึ้นมาอีก 25 ตังค์นะคะ ตอนนี้ 48บาท25 สตางค์ปตทไซด์เวย์ไม่ไปไหนจริงๆค่ะ ลงไปอีกบาทหนึ่งยืนที่ 335 บาทค่ะ
นะฮะเราพาไปตรวจสอบนะครับทิศทางตลาดหุ้นในช่วงบ่ายกันหน่อยนะครับหลังจากที่ช่วงเช้าก็มีช่วงหนึ่งที่น่ากังวลนะฮะช่วงประมาณ
ค่ะ
10 โมงกว่าๆหลังจาก 11 โมงเป็นต้นมาเนี่ยก็ปรับบวกขึ้นมาได้ตลอดนะครับแล้วก็มาปิดครึ่งวันเช้า 8 จุดเศษๆนะครับพาไปตรวจสอบกับรองกรรมการผู้จัดการบล.คันทรี่กรุ๊ปนะครับคุณรณกฤต สารินวงศ์ตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ตลาดยังมีความกังวลอยู่ไหมคะ
ครับ
คุณรณกฤตคะ
ถ้าเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าวันนี้
ค่ะ
ปริมาณการซื้อขายลดลงไปเยอะครับก็แสดงว่านักลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นขนาดเล็กเนี่ย
ค่ะ
ลงทุนด้วยความระมัดระวังอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนหุ้นขนาดใหญ่ล่ะคะ ดูจากสัญญาณแล้วยังคงมีแรงซื้อสะสมเข้ามาต่อเนื่องไหมคะ
ก็หุ้นขนาดใหญ่วันนี้มีการซื้อขายตามปกติครับ
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็คือหมายความว่า ก็ลงทุนตามปัจจัยพื้นฐานไปนะฮะเพราะว่าดัชนีเองวันนี้ก็บวกขึ้นมาโดยหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยขึ้นมาประคองตลาดได้ครับ
ครับ
ค่ะ
อีก 2 จุดเศษๆเท่านั้นเองนะฮะจะไป 1,450 จุดแล้วมันจะซ้ำรอยกับเมื่อ
ครับ
2 วันก่อนหรือไม่ฮะที่พอขึ้นไปแล้วก็ร่วงลงมาอีกครั้งหนึ่งฮะ
ผมว่าไม่น่าจะซ้ำรอยครับเพราะว่าในช่วง2วันก่อนเนี่ยมันมีปัจจัยลบเข้ามา
ครับ
ที่นักลงทุนต้องระวังนะครับแต่ว่าพอดูวันนี้แล้วส่วนใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะคลายตัวพอสมควรมันดัชนีน่าจะ เคลื่อนไหวในทางที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ ข่าวที่น่าจะกดดันหุ้นเล็กนี่คุณรณกฤตมองว่าหมดหรือยังคะ
ผมคิดว่าก็ยังคงมีต่อเนื่องครับเพราะนักลงทุนยังคงต้องระมัดระวังในการเข้าลงทุนในหุ้นเล็กครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไปดูกราฟของหุ้นจริงๆ SET Index ไทยสัญญาณเชิงเทคนิคนั้น แนวโน้มเป็นยังไงต่อคะ
ทิศทางยังถือว่ายังค่อนข้างดีอยู่นะครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ปัจจัยลบในตลาดเองก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงกับมีปัจจัยที่ต้องกังวลมากนะฮะ
ครับ
ครับ
คุณรณกิจให้แนวรับแนวต้านในช่วงสั้นๆนี้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ยัง
ดัชนีตอนนี้นะครับแนวจิตวิทยาเป็นแนวไฮเดิมอยู่นะครับ
ค่ะ
1,450 นะฮะ
ครับ
ถ้าผ่านตรง 1,450 ไปเนี่ยนะครับดัชนีก็จะ แนวต้านจะค่อนข้างกว้างทีเดียว
กว้างเลยนะ
นะครับแต่ว่าเราในเชิงจิตวิทยาเราก็ให้
ไปถึงเท่าไหร่ฮะ
step ไปทีละ10 จุดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะแต่
ก็จะ 1,460 โดยประมาณครับ
ค่ะ spread ทีละ10
ครับ
จุด แต่ว่าระหว่างทางที่จะไปถึง spread 10 จุดนั้นเนี่ยอาจจะมีแรง take profit บ้างใช่ไหมคะ
ตรงนั้นบอกยากครับ
ค่ะ
นะฮะเราไม่สามารถจะคาดเดาอย่างนั้นได้นะครับไม่ได้ว่า แนวต้านจะเป็นลักษณะใดนะครับส่วนการ take profit ว่าจะไปตรงจุดไหนนั้นตรงนั้นคงยังไม่สามารถจะประเมินได้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องกำหนดกลยุทธ์กันนะคะปรึกษาคุณรณกิจได้โทรเข้ามาพูดคุยได้
ครับ
023383831 ถึง 3 คนละแค่ไม่เกิน2ตัวไปที่สายของคุณเชษฐ์เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเชษฐ์ครับเชิญ
สวัสดีสามท่านครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เลยฮะ
ครับตัวแรกนะครับ TVIPL ต้นทุน 15 บาท แนวต้านขายเท่าไหร่ดีครับ หรือว่าตัดออก
ตัวไหนนะคะ
TVIPL อะครับ
TPI โพลีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ครับ
15 บาทครับ
15 บาทนะคะอีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับผมอยากรู้แนวต้านกับพื้นฐานนะครับ อีกตัวหนึ่งกรุงไทยครับ
ค่ะ
ต้นทุนอยู่ 18 บาท
KTB นะฮะ
ครับ
ต้นทุน18 บาทนะคะ
ครับ เอาไงดีครับ ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ TPI โพลีนนะคะ
เอาไงดีฮะ
TPIPL ในรอบนี้เรายังไม่เห็นปัจจัยเกื้อหนุนอะไรที่จะทำให้ราคาหุ้น
ค่ะ
เคลื่อนไหวในแนวกว้างนะครับเพราะฉะนั้นราคาน่าจะทรงตัวอยู่แถวนี้
ครับ
ถ้าจะดูทิศทางในการปลอดภัยก็คือว่าหากราคาหุ้นนะครับ ไม่สามารถจะทรงตัวเหนือ 14.50 บาทได้ต้องยอมคัดนะครับ
ครับ
ส่วนธนาคารกรุงไทยถ้ามีอยู่เวลานี้ให้ถือไว้แล้วก็กำหนดจุดในการ stop profit
อืม
คือราคาหุ้นในเชิงพื้นฐานเต็มมูลค่าแล้วนะครับว่า
เต็มมูลค่าแล้วนะฮะ
ถ้าเกิดตลาดยังคงประคองตัวได้แล้วราคาหุ้นยังไม่ลงเราก็ยังไม่จำเป็นต้องขาย
ครับ
กำหนดจุดคัดครับถ้าเกิดหลุด 22.50 บาททยอยขายครับ
อ๋อตอนนี้ 23 บาท
ค่ะ
10 สตางค์นะฮะ
ตัวนี้หลายโบรกนี่ให้ราคาไปไกลเลยทางคันทรี่กรุ๊ปมองยังไงคะ
แล้วราคาที่เราให้คือเต็มพื้นฐานครับ
เป็นเต็มพื้นฐานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้นทุนต่ำก็ทำกำไรได้
ครับ ผมต้องดู ในแง่ของ sentiment ประกอบไปนะครับเพราะว่า
ครับ
บางทีแล้วเนี่ยตลาดผันผวน ราคาหุ้นก็อาจจะผันผวนตามนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือว่าหนึ่งคือราคาหุ้นธนาคารกรุงไทย
อืม
new high
ค่ะ
แล้วก็ของเราเองเนี่ยเราค่อนข้างเต็มพื้นฐานเพราะฉะนั้นในคำแนะนำของเราเองเราจะไม่เพิ่มน้ำหนักครับ
ค่ะลดน้ำหนักนะคะ
ครับ
KTB มีกำไรแล้วก็ขายบ้างนะคะไปที่สายที่2กันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ของเราเองเนี่ยเราค่อนข้างเต็มพื้นฐานเพราะฉะนั้นในคำแนะนำของเราเองเราจะไม่เพิ่มน้ำหนักครับ
ค่ะ ปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ ค่ะลดน้ำหนักนะคะ KTB มีกำไรแล้วก็ขายบ้างนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปิดเสียงทีวีก่อนนะคะแล้วก็ฟังจากมือถือนะคะ
ของเราเองเนี่ย
ค่ะปิดเสียงทีวีก่อนนะคะฮัลโหลอ่ะ ฮัลโหล
นะฮะเดี๋ยวต่อสายใหม่นะฮะ
ได้ยินไหมคะ
ครับ
ไปที่อีกสายหนึ่งนะคะมีสายมารอเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ ช่วงนี้คุณรณกิจแนะนำหุ้นเด่นวันนี้เป็นตัวไหนดีคะ
วันนี้ ดูจากการเคลื่อนไหวของตลาดแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าณเวลานี้ยังไม่อยากแนะนำหุ้นเด่นอะไรแต่ว่าอยากจะแนะนำนักลงทุนเนี่ย พิจารณาน้ำหนักพอร์ตของตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะเพิ่มหุ้นใหม่เข้าไปว่า
ครับ
หุ้นในพอร์ตเรานั้นมีมากน้อยเพียงใดถ้ามีมากเกินไปก็ พยายามที่จะทำให้ตัวเบานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นเราสังเกตดูอย่างปันผลเมื่อวานเนี่ยนักลงทุนก็โอดโอยกันใหญ่เลยนะฮะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ตรงนี้ผมเน้นว่าตอนนี้เรากลับไปดูที่พอร์ตตัวเองก่อนแล้วหุ้นอะไรที่ดูแล้วเนี่ยไม่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับอยากให้ลดน้ำหนักครับ
ค่ะ ค่ะคือหุ้นตัวเล็กตัวน้อยที่อาจจะราคาเมื่อวานนี้โดนกระชากลงไปแล้ววันนี้อาจจะขึ้นมาได้ไม่มากนะคะมีคำแนะนำไหมคะว่าสำหรับคนที่อาจจะยังติดอยู่หลายๆตัว
ครับ
ควรที่จะต้อง
ก็อย่างที่ผมเรียนเป็นภาพรวมนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
หุ้นถ้าไม่ได้มีปัจจัยพื้นฐานอะไรรองรับ ก็ควรจะลดน้ำหนักครับ
ครับ
ค่ะมีนักลงทุน
เราจะไประบุรายตัวเลยเพราะว่า
ได้ค่ะ
บางทีแล้วนักลงทุนเนี่ยเข้าไปซื้อ ด้วยความรู้สึกที่อยากจะซื้อตามแต่ว่าไม่
ครับครับ
ค่ะ
ได้มองอะไรเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องระวังครับ
ครับสายใหม่เข้ามาแล้วนะฮะ
คุณรณกฤตคะ ค่ะพอดีมีนักลงทุนถามมาทาง Facebook นะคะว่าหุ้นที่แนะนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว TIES นะคะถ้าดูจากปัจจัยพื้นฐานยังคงถือได้ไหมคะ
ตัวไทยเป็นหุ้นในกลุ่มก่อสร้างนะครับซึ่ง
ค่ะ
บทวิเคราะห์ของเราที่ออกมาเนี่ยเราก็มองว่าเป็นหุ้นที่ น่าสนใจในการลงทุนครับนั้นก็ยังสามารถที่จะถือต่อได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้สายเข้ามาแล้วนะฮะคุณสมชายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
คุณสมชายสวัสดีค่ะ
สมชายครับ
ครับเชิญเลยฮะ
ค่ะเชิญค่ะ
เอาขอถามตัวเดียวครับ IVL เป็นไงบ้างครับ
ซื้อหรือยังคะ
IVL นะฮะ
IVL
ซื้อไว้แล้ว
ทุนเท่าไหร่คะ
ครับเท่าไหร่ฮะ
ซื้อไว้ตั้งแต่28 บาทอ่ะ
28 บาทนะฮะ
ค่ะได้ค่ะตัวเดียวนะคะ
มันจะขยับขึ้นไหม
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ IVL นะฮะ
IVL ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อย
ราคาหุ้นไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับกำหนดจุด
จะไปไหนจริงๆ
อืม
ไว้นะครับถ้าเกิด
ตัวนี้ค่ะ
ครับ
ราคาหลุด26 บาทต้องยอมขายครับ
หลุด 26
อืม
ถ้าไม่หลุด 26ถ้าไม่หลุด26ยังถือได้ครับถ้าหลุดต้องยอมขายครับ
ต้องยอมขาย ค่ะเพราะว่าต้นทุน28 บาทนะคะเพราะฉะนั้นคุณสมชายคะถ้าหากว่าราคาหลุดต่ำกว่า26 ขายคัทลอสนะคะแล้วก็ไปลงทุนตัวอื่นหุ้นตัวอื่นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันมีตัวไหนแนะนำไหมคะ
ยังไม่มีแนะนำในวันนี้ครับอย่างที่เรียนว่าให้กลับไปดูในพอร์ตก่อนว่าหุ้นที่ตัวเองมีอยู่นั้นตัวไหนที่พื้นฐานไม่ค่อยดีให้แนะนำให้ลดน้ำหนักครับ
อืม นะฮะ
ค่ะ
ยังไงพยายามเพิ่มน้ำหนักหุ้นน้อยหน่อยในระยะนี้ครับ
ครับวันนี้เรามี
ค่ะ
ครับ
สายเพิ่มเติมเข้ามาอีกแล้วนะฮะคุณวิภาฮะสวัสดีฮะ
ค่ะอยากจะเรียนถามเบอร์รี่ยุคเกอร์ค่ะ ต้นทุน 69.25 กับ IPD ต้นทุน
ครับ BJC
5 บาทค่ะทำยังไงดีคะ
ครับ ครับ
ค่ะได้ค่ะต้นทุนสูงทั้ง2ตัวเลยนะคะ BJC ต้นทุน69 บาท 25 สตางค์หน้ากระดาน69ค่ะ
ก็อันนี้คือสิ่งที่อันตรายแหละครับนักลงทุนเนี่ยเข้าไปซื้อหุ้นตามนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อได้ราคาสูงๆด้วยราคาไฮๆด้วยเนี่ยนะครับ
อืม
อันนี้คือเป็นสิ่งที่อันตรายโดยเฉพาะยิ่งนักลงทุนที่ไม่ได้ทราบไม่ได้ตามข้อมูลอย่างชัดเจนว่าหุ้นเขาเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดราคาหุ้นหลุดลง 68.50 บาทยอมคัดนะครับยอมคัด
ค่ะ BJC
ไม่ใช่ถือติดต่อไปเพราะว่าราคาที่ท่านซื้อนั้นซื้อราคาแพงมากๆไม่คือราคาคือเราไม่ได้เข้าไปพื้นฐานแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือราคาหุ้นขึ้นมามากเกินไป
จะไปซื้อตามนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้น
นะครับ ไม่เอานะครับพฤติกรรมแบบนี้เล่นไปนี่ยังไงก็ขาดทุนครับ
ค่ะก็ต้องอย่าเล่นกับข่าวมากนะคะ
อืม
เพราะว่าข่าวดิวก็อาจจะยังไม่มีเรื่องของการคาดการณ์รายได้ของ BJC จากดิวนี้ในอนาคต เพราะฉะนั้นที่ 68.50 บาทให้ cut loss นะคะ อีกตัวหนึ่งเป็น ITD ค่ะอิตาเลียนไทยต้นทุนก็ประมาณ
ครับ ครับต้นทุนเท่าไหร่
5 บาทกว่าๆเหมือนกัน ตอนนี้ 5.25 บาทแล้วนะคะ
ก็ แถวนี้เหมือนกันเลยนะฮะก็คือไปไล่ซื้อตอนราคาไฮนั่นแหละครับนะฮะเพราะฉะนั้นนักลงทุนท่านนี้เนี่ยผมว่าสิ่งที่เป็นห่วงคือพฤติกรรมการลงทุนมากกว่านะครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ คือเห็นหุ้นขึ้นแรงๆแล้วซื้อตามนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานดีไม่ดีเนี่ยเล่นไปยังไงก็มีโอกาสเสียหายนะฮะ
อืม
ค่ะ ก็
กำหนดจุดคัดไหมครับถ้าเกิดเล่นไทยนะครับหลุดตรง5.10
เท่าไหร่คะ
บาทยอมคัดครับ
5 บาท 10 ยอมคัดนะคะ
5.10 นะฮะ
เพราะฉะนั้นมีกำไรแล้วขายทำกำไรออกมาก่อนสำหรับ ITD นะคะ ค่ะ คุณรณกิจคะ ถ้าหากว่าไปดูในหลาย ๆ ปัจจัยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสหรัฐที่มีการผ่านร่างเพดานหนี้รวมไปถึงของอังกฤษเองที่มีเรื่องการออกจากยูโรโซน อันนี้มันจะเป็นปัจจัยที่กระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้ไหมคะ
ในระยะสั้นยังไม่มีปัจจัยกระทบที่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าอย่างน้อยส่วนเรื่องของอเมริกาก็ช่วยตลาดอยู่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
คงต้องไปรอดูอีกทีสักผ่านไปเดือน2เดือนนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ต้องมองก็คือว่าในเชิงของพื้นฐานในแต่ละหุ้นสำคัญกว่านะฮะ
ครับ
ค่ะ
หุ้นใหญ่ที่ราคาผมพยายามเน้นว่าถ้าเกิดหุ้นอะไรที่ราคาเกินพื้นฐานเยอะมากเนี่ย
ครับ
เราคงต้องระมัดระวังในกลุ่มนั้นครับ
ค่ะ
สายสุดท้ายแล้วนะฮะคุณหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับเชิญเลยฮะ
สอบถามหุ้นไดเมทครับ ราคาบาท54นี้ซื้อได้เปล่าครับ
ต้นทุนเดี๋ยวนะคะ ตัวย่ออะไรนะคะ
ไม่มีต้นทุนครับ
ตัวย่ออะไรนะคะ
DIMET ครับไดเมท
ค่ะ
DIMET Dimet นะฮะ
จะเข้านะคะ เข้าได้ไหม
ครับผม
ครับ
ค่ะได้ค่ะ คุณรณกิจเป็นยังไงบ้างคะดู
คือราคาหุ้นตรงนี้เองก็ถือว่าลงมาต่ำค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในเชิงพื้นฐานเองเราไม่ได้ตามตัวนี้ด้วยนะครับ
อืม
ย้ำว่าพื้นฐานไม่ได้ตามนะคะ
ก็เห็นว่าเป็นราคาที่ลง แต่ก็เป็นหุ้นที่มีราคาลงต่ำนะฮะก็อาจจะซื้อสะสมได้แต่ว่าดูปริมาณการซื้อขายนิดนึงว่าปริมาณขายเขาไม่เยอะเพราะฉะนั้นการซื้อเพื่อจะดักว่าราคาหุ้นลงต่ำเนี่ยก็ขอให้ซื้อในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ แล้ววันนี้สรุปแล้วไม่มีหุ้นเด่นแนะนำนะคะ
ครับไม่มีครับวันนี้
ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบพระคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
มากครับ